ไก่ตัวเมียสวยๆนะครับ เป็นไก่บ้านๆนะครับ เป็นไก่บ้านๆ กำลังจะไข่กันเยอะแยะเลย จะได้กิน ไข่กันแล้ว ไก่สาวสวยๆ ชุดนี้กำลังไข่นะครับมีทั้งไก่ตัวเมียไก่สาวนะครับไก่สาวไก่ แม่พันธุ์นะครับ ไข่มานี่ก็ เก็บกินกันบ้านก่อนนะครับเก็บกินกัน ก่อนนะครับ ให้น้ำ สองสาวนั้นสวยครับ สองสาวนั้นก็สวย นี่ครับมีตะไคร้ตัวเมีย นะครับ